มีโยมคนไทยเพิ่นถามมา โยมปราณีแซ่กอ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ โยมขอถาม ปฏิบัติแค่ไหนคะ เวลาใกล้ตายแล้ว เราสามารถช่วยตัวเองได้คะ เผื่อว่าครูบาอาจารย์ไม่ได้ไปโปรดเจ้าค่ะ เพิ่นย้านใกล้ตายแล้วบ่มีครูบาอาจารย์ไปโปรดเพิ่น เพิ่นว่า ต้องปฏิบัติส่ำใดจึงสามารถเอาตัวเองรอดตอนใกล้ตาย บ่ให้ไปถึงอบายนะ ตายแล้วบ่ให้ตกนรก บ่ให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต เป็นอสุรกาย ต้องปฏิบัติส่ำใด ตอบตามตรงเลยก็แล้วกัน คันโสดาบันยังบ่เกิดขึ้นตราบใด บ่ควรหยุดปฏิบัติ ตราบใดก็ตามโสดาปัตติมรรคบ่คันเกิดขึ้นมาเข้าถึงกระแสพระนิพพาน บ่คันบรรลุเป็นโสดาบันบุคคล ตราบนั้นยังบ่ควรเลิกปฏิบัติ ต้องปฏิบัติถึงขนาดนั้นจึงซอยตัวเองได้ บ่แม่นเฮาซอยเฮาเด้ ธรรมที่เฮาปฏิบัติแล้วนั่นแหละฮักษาเฮา เห็นบ่ ธรรมย่อมฮักษาผู้ประพฤติธรรมบ่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่ว โลกที่ชั่วก็คืออบายภูมิ ธรรมฮักษาเองบัดเนี่ย บ่ต้องมีผู้ใดมาฮักษา เอาแล้วสมมุติว่าพวกเฮาบ่มีการบรรลุฮอดโสดาบันเลย ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดเนี่ย โอ้ ก็ต้องพยายามเฮ็ดกุศลอยู่เรื่อยๆ ทานก็เฮ็ดเรื่อยๆ ศีลก็ฮักษาเรื่อยๆ ภาวนาก็เฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดอยู่บ่เซาเนาะ เพราะว่าบ่แน่เด้ ญาติโยมเอ้ย บางเทื่อก็ปฏิบัติดี ปฏิบัติดี บางองค์อะ แต่ว่าตายแล้วไปเกิดในอบาย พระพุทธเจ้าแสดงไว้แม่นบ่ ในมหากัมมวิภังคสูตร พระองค์บอกว่าคนในโลกนี้นี่นะ ฮักษาศีลดี ประพฤติกุศลกรรมบถดี ตายไปแล้วไปเกิดในสวรรค์ก็มี ตายไปแล้วไปเกิดในนรกก็มี คนบางคนเฮ็ดชั่วหลายหลาย มักฆ่าสัตว์ มักลักทรัพย์ มักประพฤติผิดในกาม ตายไปแล้วไปเกิดในสวรรค์ก็มี ตายไปแล้วไปเกิดในนรกก็มี แสดงว่ามันบ่แน่นอนเนาะ จิตดวงใกล้จะตายนะ วิถีจิตตอนใกล้จะตายนะ มันสำคัญ เฮ็ดดีมาทั้งชีวิต ตอนใกล้ตายดันไปคิดบ่ดี ไปโกรธผู้นี้ ไปเคืองผู้นั้น ไปยึดในทรัพย์สมบัติ ยึดในลูกในเต้าอยู่ ตายไปแล้วก็ไปเกิดในอบายได้ ต่างกันเด้บัดนี้ บางคนเขาหลงผิด เฮ็ดชั่วมาหลาย เนื่องจากว่าบ่ได้กัลยาณมิตร แต่ตอนใกล้ตายดันคิดดี เฮ็ดใจให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ดี สมาทานศีลตอนใกล้ตาย คิดดีได้ ดันไปสวรรค์ เบิ่งแม ดันไปสวรรค์ คันซั้น ພວກເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຄິດໄດ້ໂຕນີ້ ຕ້ອງໄດ້ມາຄິດກັນລະເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດຈິດດວງສຸດທ້າຍຕອນໃກ້ຕາຍນີ້ມັນຈະດີໄດ້? ກໍຝຶກຢູ່ບໍ່ຢູ່ບໍ່ເຊົານີ້ແຫຼະແມ່ຕູ້. ອັນໃດທີ່ເຮົາເຮັດດຸໆ ແລ້ວແມ່ນເຮົາຈະລະລຶກໄດ້ງ່າຍ ແມ່ນບໍ່? ຄືການບໍລິໂພກອາຫານນີ້ນະ ພໍ່ແມ່ຕູ້ນຶກຍາກບໍ່? ບໍ່ຍາກຈັກໜ້ອຍນະແມ່ຕູ້ເນາະ. ເຊົ້າກະຫິວ ສວຍກະຫິວ ແລງກະຫິວ ບ່າຍກະຫິວ. ມັນບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວມັນຫິວ ເພາະມັນກິນຢູ່ທຸກມື້ທຸກວັນ ກິນຢູ່ຕະຫຼອດເວລາຫັ້ນນະ ມັນກໍເລີຍລະລຶກເຖິງໄດ້ງ່າຍ. ສິ່ງໃດສິ່ງໜຶ່ງທີ່ເຮົາເຮັດຢູ່ດຸໆ ມັນລະລຶກເຖິງໄດ້ງ່າຍ. ເຈົ້າເຮັດຊົ່ວດຸ ເຈົ້າກໍຈະລະລຶກເຖິງຄວາມຊົ່ວໄດ້ງ່າຍ. ເຈົ້າເຮັດຄວາມດີດຸ ເຈົ້າກໍຈະລະລຶກເຖິງຄວາມດີໄດ້ງ່າຍ. ຕອນໃກ້ຕາຍກໍຄືກັນ ອັນໃດທີ່ເຈົ້າເຮັດຢູ່ດຸໆນັ້ນແຫຼະ ມັນຈະມາປາກົດຕອນໃກ້ຕາຍ. ເຈົ້າເຮັດກຸສົນດຸ ມັນກໍລະລຶກກຸສົນໄດ້ ເຈົ້າກໍຈະໄປສະຫວັນໄດ້. ເພາະສະນັ້ນພວກເຮົາບໍ່ຄວນທີ່ຈະຢຸດໃນການປະພຶດປະຕິບັດ, ບໍ່ຄວນຄິດວ່າເທົ່ານີ້ພໍແລ້ວ ພຽງພໍແລ້ວ, ບໍ່ຄວນຢຸດ. ໃຫ້ເຮັດຢູ່ເລື້ອຍໆ, ເຮັດຢູ່ເລື້ອຍໆ, ເຮັດບໍ່ຢູ່ບໍ່ເຊົາເນາະ. ທານ ສີນ ພາວະນາ ເຮັດຢູ່ຕະຫຼອດ, ເຮັດຢູ່ເນືອງໆ. ບໍ່ມີມື້ພໍ, ບໍ່ມີມື້ຈະມີຄຳວ່າພໍ, ຕາບໃດທີ່ໂສດາປັດຕິມັກຍັງບໍ່ເກີດຂຶ້ນ, ບໍ່ແນ່ນອນ. ຄະຕິຂອງເຮົາຍັງເປັນທຸກຄະຕິໄດ້ທຸກເມື່ອເລີຍເນາະ. ແລະ ປະຕິບັດໃຫ້ບັນລຸໂສດາບັນແລ້ວພໍບໍ່ລະ? ພະພຸດທະເຈົ້າກໍບອກບໍ່ພໍອີກແຫຼະ. ຕາບໃດທີ່ອະລະຫັນຕະມັກບໍ່ເກີດຂຶ້ນ, ບໍ່ຄັນບັນລຸເປັນພະອະລະຫັນ, ກໍບໍ່ຄວນຢຸດປະຕິບັດຄືກັນ. ອັນນີ້ກໍຕອບໃຫ້ໂຍມເພິ່ນໄປແບບນີ້ກໍແລ້ວກັນເນາະ ວ່າຖ້າຫາກວ່າໂສດາບັນຍັງບໍ່ເກີດ ກໍບໍ່ແນ່ນອນວ່າຈະປ້ອງກັນອະບາຍໄດ້, ບໍ່ແນ່ນອນວ່າຈະຊ່ວຍເຫຼືອຕົວເອງໄດ້. ແຕ່ບຸກຄົນທີ່ຈະເລີນສະຕິຢູ່ດຸໆນີ້ນະ, ຕອນໃກ້ຕາຍກະມີໂອກາດສູງທີ່ຈະຊ່ວຍເຫຼືອຕົວເອງໄດ້ເນາະ. ຫາກບໍ່ໄດ້ປະຕິບັດເລີຍກະຍາກທີ່ຈະຊ່ວຍເຫຼືອຕົວເອງໄດ້.